เก๋า ที่แรกมันมันขาดครับผม นี่ตัวใส่พอดีพอดีครับผมปลาเก๋าพี่น้องเอ้ยมาละพี่น้องเอ้ย โอ้นึกว่าสิบ่พอแล้วครับมาหมองที่สามครับ มันนี่ก็สิพาออกเล่เนาะครับเนาะ พาไปตกปลาพี่น้องเรือจอดเต็มนะครับเรือประมงเนาะ บรรยากาศหน้าหาดครับผม เดี๋ยวสิพาออกตกปลาครับผมไม่รู้ว่าเขาจะได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้คืนเงียบครับผม ครับ เริ่มตีโค้งออก สู่ทะเลครับ ลองเบิ่งครับว่าเขาสิได้บ่พี่น้องมื้อนี้ เป็นเรือสปีดโบ๊ทเนาะพี่น้องเนาะสปีดโบ๊ทพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามเกาะต่างๆเนาะ นะครับ เรือสปีดโบ๊ทสองลำครับ พานักท่องเที่ยวพาฝรั่งไปเที่ยวครับผม เรือตีโค้งออกโค้งครับผมดู ของเรือสปีดโบ๊ทไปพุ่นแล้วครับผม เขาก็ลงเบ็ดแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ออกจากฝั่งไหล ลองเบิ่งไกลๆลองเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่าเขาสิได้บ่ ลงเบ็ดแล้วครับ กาดหิน พี่น้อง กลางทะเลเลย ใหญ่มองครับผมใหญ่มอง ออกมาเลิกจังหน่อยพี่น้อง นี่คือ พี่งามครับ ฟังหนึ่งเนาะมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ฝั่งนี้มีคลื่นครับผม ฝั่งนี้มีคลื่นครับ เรือนักท่องเที่ยวเนาะ พานักท่องเที่ยว ไปเที่ยวครับผม ไปไปล่องแถวๆนี้ล่องเบิ่งบ่ครับพี่น้อง โค้งเจ้งเลยครับ เห็นปะ ที่เขื่อนเรือสปีดโบ๊ทแล่นผ่านเนาะ ซอกหินซอกถ้ำไปเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยอดแท้ว่าที่นี่ก็ได้
เป็นถ้ำไปเลยนี่ นะครับพี่น้องเต็มเรียกครับโอ้คุณขั้นเบียดเฮา กวงพุงนงเลยพี่น้องเอ้ย อู้โอ้ยขาดซ้ำ ขาดเรียบร้อยครับพี่น้องปลาเก๋าเต็มแรกพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับผมปลาเก๋าปลาเก๋า ที่แรกมันมันขาดครับผม นี่ตัวใส่พอดีพอดีครับผมปลาเก๋าพี่น้องเอ้ยมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้นึกว่าสิบ่พอแล้วครับมาหมองที่สามแล้วครับผมใหญ่หมองมานี่เป็นเขาเอื้อนว่ากอกงนะพี่น้องเนาะนี่ นี่มันจะขาดกันอยู่สิกอกงครับผม ได้ละเต็มแรกครับพี่น้องโอ้มันมันครับผม จากเขาได้ปลาเก๋าตัวนึงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะปลากับว่าเขาไป ง่ายมองอีกครับผมง่ายมอง ปากคำเนาะพี่น้องเนาะ เอาว่าเขาสิล่องตกแถวนี้ล่องเบิงน่าจะมีปลาครับผม ปากคำ ลองเบ็ดล่องเบิงเนาะพี่น้องเนาะปากคำนี่แหละ เผื่อมีปลาเนาะ ลองเบิงครับผมว่าสิมีแนวกินให้เฮาบ่ครับพี่น้องตรงนี้พี่น้อง ได้อีกครับเตรียมหนึ่งครับผมมาแล้วครับผม นี่เห็นบ่ เตรียมที่สองครับผมหมานพี่น้องเอ้ย ปลาอิหยังคือเป็นตัวของสันน่ะ หึปลาเก๋าวะปลาอิหยัง ฮะ ฮะ ปลาเก๋าปลาเก๋าปลาเก๋า เก๋าพี่น้องปลาเก๋า นี่ครับพี่น้องมาแล้วครับผมเตรียมที่สองพี่น้องเอ้ย ใส่งามอยู่ครับผมปลาเก๋าปลาเก๋าพี่น้องเก๋า ใส่งามเลยเตรียมที่สองมาแล้วครับ ขี่เรื่อยเอ้นั่นแข่งกันครับพี่น้อง นู่นไปแล้ว โอ้ คุณ เอาไป ครับพี่น้องหลังจากเขาไปตกปลามาแล้วพี่น้องเนาะกำลังเล่นน้ำครับผม นะฮะ นี่ครับ หมานปลาเก๋าอยู่สองตัวครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเขาไปไหมครับผม ไปไหม ปลาเก๋าสองตัวเพราะได้กับเขาแล้วครับผมวันนี้ ไปเลือกเขาฟังครับผมเดี๋ยวพาส้มผลงานครับผมสองตัวสองแต้มครับ ผลงาน สองแต้มครับผม อยากเก็บครับผมปลาเก๋า ผลงานสองแต้ม